สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุดินลัคนาธาตุดินนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่การดูดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในโหมด Love Story การตามหารักแท้ไปกับไพ่ยิปซีนะคะ เดี๋ยวกวางจะขอชี้แจงนะคะในการทำคลิปนะดูดวงของกวางสักนิดนึงนะให้เพื่อนๆทุกคนเข้าใจตรงกันนะคะ บางคนถามกวางนะคะว่านับแบบไหนนะแบบโหราศาสตร์ไทยหรือนับแบบตะวันตกนะคะ คือช่องของกวางนะคะทำนะคะคลิปให้กับเพื่อนๆนะคะ โดยการนับทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบโหราศาสตร์ไทย ใครอิงนะคะ การนับแบบโหราศาสตร์ไทยมาดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะถ้าสมมติใครอิงนะคะ การนับแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็ไปดูแบบตะวันตกนะ ซึ่งการยึดวันที่นะคะของสองแบบนี้จะไม่เหมือนกันนะ ส่วนตัวกวางนะคะ เวลาที่กวางดูดวงเนี่ยนะกวางจะดูทั้ง2แนวนะกวางจะดูทั้งนับแบบตะวันตกนะคะ แล้วก็นับแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ไปด้วยนะเพื่อเอาไว้เป็นไกด์ไลน์แต่หลักๆแล้วนะคะ เราควรที่จะยึดลัคนานะแต่ทีนี้นะคะในเรื่องของการดูดวงเนี่ยมันเป็นในเรื่องของความเชื่อนะกวางก็อยากจะให้เพื่อนๆนั้นนะคะ ยึดในแบบที่เราเชื่อนะคะ หรือเราอาจจะดูทั้งสองแบบนะคะ เพื่อมาเป็นแนวทางก็ได้อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะกวางไม่อยากให้เพื่อนๆนะคะมาดูคลิปวิดีโอของกวางแล้วนะคะแล้วต้องรู้สึกแบบเอ๊ะสรุปแล้วนับแบบไหนรู้สึกไม่ดีอะไรประมาณนี้นะกวางอยากให้เพื่อนๆนั้นนะคะ เอาไว้เป็น guideline เฉยๆนะคะ จะมีทั้งพลังงานดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะ มันก็เป็นธรรมดาของชีวิตมนุษย์นะฉะนั้นสิ่งใดนะคะที่เพื่อนๆรู้สึกไม่สบายใจนะถ้าเรามองในลักษณะแบบว่าคนเรามันก็ต้องมีทั้งทุกข์ทั้งสุขปะปนกันไปนะคะแล้วก็มองนะคะความทุกข์ให้เข้าใจนะแล้วก็เอาจุดนั้นมาแก้ไขเท่านั้นเองค่ะอย่าซีเรียสอะไรมากนะคะโอเคนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเพื่อนๆที่กวางทำขึ้นมานะในการตามหารักแท้นะคะ ให้กับคนธาตุดินเนี่ยกวางจะอยู่เป็นเพื่อนนะคะ กับเพื่อนๆแบบนี้ไปจนกว่าเพื่อนๆนั้น จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ มารับพลังงานบวกได้นะคะ มาฟังนิทานได้ มาดูเป็นแนวโน้มก็ได้นะคะ เอาแบบที่เพื่อนๆสบายใจเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามนะกันมาตลอดไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่านะคะ แล้วก็ผู้ติดตามใหม่หรือคนที่ผ่านเขามาดูนะคะ กวางก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะ เอาโอเคนะสำหรับคนธาตุดินเรามาดูความรักของคุณ10ใบในเมนนี้กันก่อนเลยนะคะ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดคนคุยคนมีคู่นะคะ พลังงานของคุณค่อนข้างหนักแน่นมั่นคงในตัวเองจะบอกว่าคุณเป็นคนที่ซื่อตรงซื่อสัตย์ในตัวเองก็ได้ค่ะ ประมาณนี้รวมถึงความรักด้วยนะ หรือถ้าตอนนี้นะคะ ถ้าคุณมีคนคุย หรือมีคู่แบบมีแฟนแล้วอย่างนี้นะคบกันมานานแล้วนะมันเหมือนกับว่าคุณก็ยืนยันนะคะ ที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์กับเขาต่อไปนะคุณก็ยังที่จะยืนยันนะคะในความรักของคุณต่อไปนะคะเพื่อเป็นการพิสูจน์นะคะว่าโอเคคุณแน่ใจแล้วว่าคุณจะใช้ชีวิตกับคนนี้แหละคุณแน่ใจแล้วนะคะว่าคุณจะลุยกับคนนี้นะคะแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคที่มันเข้ามานะถ้าเป็นในมุมของคนโสดสนิทนะคะกวางมองว่าช่วงนี้นะคะต่อให้คุณมีใครเข้ามาก็ตามนะคนธาตุดินคุณจะรู้สึกว่าเปิดโอกาสนะแต่คุณยังไม่เปิดใจยังไม่เปิดใจที่จะไปรู้สึกกับใครแต่เพียงว่าตัวคุณไม่ได้ปิดโอกาสนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เขาเดินเข้ามาในชีวิตคุณคุณเปิดโอกาสนะให้กับตัวคุณเสมอแต่เรื่องของความรู้สึกนะคะหรือเรื่องของหัวใจทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของเขาว่าเขาจะทำยังไงทำให้คุณนั้นมีความรู้สึกอยากจะคบและอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ความรักไปกับเขานั่นเองนะจ๊ะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ต่อสู้กับความรักมาเนิ่นนานด้วยนะคนธาตุดินเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเข้ามาหลายๆทางนะคะหรือว่าคนธาตุดินนะคะที่ผ่านมาคุณอาจจะมีแนวโน้มนะเหมือนกับว่าจะมีใครนะคะเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์นะคนธาตุดินนะช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์รู้ป่าวว่ามีเสน่ห์ยังไงนะไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดเป็นคนคุยหรือว่าคนมีคู่ก็ตามนะแม้กระทั่ง สถานะของคุณนะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะมันก็จะมีนะคะคนรอบๆตัวหรือคนแปลกหน้าที่ยังไม่ได้ทำความรู้จักหรืออาจจะรู้จักกันในที่ทำงานเนี้ยเขาอาจจะมีใจนะคะหรือคิดชอบคุณเบาๆทั้งๆที่เขาก็รู้ว่าคุณมีเจ้าของแล้วแบบนี้ก็ได้แต่เหมือนกับว่าคนธาตุดินนะคุณพยายามอย่างมากเลยนะคะที่จะ ไม่เดินข้ามสะพานนะไม่ว่าใครจะทอดเข้ามาหาคุณนะคะแต่คุณจะไม่เดินข้ามไปเพราะว่าคุณนะคะรักนะคะแล้วก็เทิดทูนนะกับคนที่คุณคบด้วยนะคะกับแฟนนะคะที่คุณวางแผนจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกับเขาด้วยกวางมองว่าต้องมีเรื่องของความหึงหวงแฟนคุณนะคะคู่รักของคุณหรือว่าคนคุยของคุณเขาไม่ค่อยสบายใจนะ มันมีไพ่5ถ้วยเข้ามาเขาไม่ค่อยสบายใจนะคะกับงานที่คุณทำกับสังคมที่คุณอยู่เข้าใจไหมเพราะว่าคนธาตุดินเนี่ยนะคะคุณน่ะนะจะเป็นคนที่ต้องทำงานนะคะในกลุ่มคนเยอะๆนะในสังคมหรือมีการเดินทางบ่อยๆนะคะอาจจะทำให้คนรักคนดิวของเราเนี่ยนะคะอาจจะแบบรู้สึกแบบยังไงอะไม่ค่อยมั่นใจอะค่ะนะคะว่า คุณนั้นน่ะนะคะจะผ่านนะคะจุดคนรอบๆตัวของคุณไปได้ไหมนะแต่บอกเลยว่าคนธาตุดินหนักแน่นมั่นคงนะต่อให้มีนะคะสิ่งเร้าภายนอกมากระทบจิตใจนะกวางมองว่าคนธาตุดินค่อนข้างที่จะมีสติมากพอเลยนะสี่ดาบเข้ามานะคะกวางมองว่า ต่อให้คนธาตุดินนะคุณจะไปอยู่ในสถานการณ์แบบไหนไปอยู่ในสังคมแบบไหนก็ตามนะที่ทำให้คุณนั้นนะคะมีโอกาสมีโอกาสจะนอกใจพูดแบบนี้เลยตรงๆนะคุณมีโอกาสนะคะที่จะนอกใจนะแต่ถ้าคุณมีสตินะคะแล้วคุณมีความรู้สึกที่ รักใครคนหนึ่งแล้วอะนะคุณจะไม่ฉวยโอกาสตรงนั้นนะคะเพื่อที่จะทำอะไรนะคะโดยการที่เราไม่แคร์นะความรู้สึกของคนรักเพราะคุณแคร์เขาไงคนธาตุดินคุณจึงนะพิสูจน์ให้คุณเห็นนะว่าคุณเนี่ยนะคะ ไม่ปันใจนะไม่แบ่งปันหัวใจให้กับคนอื่นแน่นอนถ้าคุณได้แน่ใจแล้วว่าคนคนนี้คุณจะใช้ชีวิตคู่ร่วมด้วยอะถามว่าเขาใช่คู่ของเราไหมกับคนคุยในตอนนี้นะคะแล้วก็คนมีคู่ด้วยนะกวางมองว่าถ้าคบกันมานานแล้วนะคะมันพิสูจน์อะไรได้หลายๆอย่างแล้วนะว่าเขาคือคู่ของคุณประมาณนี้ตัวเขาอะมั่นใจในตัวคุณแต่เขาไม่มั่นใจนะคะในสังคมภายนอกที่คุณยืนอยู่ตรงเนี้ยมันก็มีความกลัวบ้างนะคะแต่เขาก็มั่นใจนะคะว่าคุณนั้นจะไม่ทำเขาเสียใจนะเพราะว่าที่ผ่านมานะคะคนธาตุดินคุณก็พิสูจน์ปรับปรุงปรับจูนนะคะหลายๆอย่างนะเพื่อที่จะทำให้เขามองเห็นในความรักที่คุณมีต่อเขาอะ เห็นไหมตัวเขาได้เป็นไพ่ judgment เห็นไหมเขาก็ยังอยู่กับคุณนะเขาเชื่อใจอะเชื่อมั่นในการกระทำของคุณเพราะว่าไพ่ judgment นะคะมันมาบอกถึงว่า ถ้าเป็นการกระทำตอนนี้นะที่คุณพิสูจน์รักแท้ให้กับเขาอะนะเขาก็เชื่ออย่างนั้นนะว่าคุณคือคู่แท้นะคะหรือว่าเนื้อคู่ของเขาอะค่ะคุณน่าจะอยู่ห่างไกลกันอะธาตุดินน่าจะ ต้องเดินทางนะคะไปทำงานที่ต่างประเทศหรือเปล่าหรือว่า คุณอาจจะพบเจอนะคะคนรักที่อยู่ระยะไกลอยู่ต่างประเทศก็ได้นะมันเหมือนกับว่าช่วงนี้เราห่างกันแล้วเราก็ไม่ค่อยได้เติมเต็มความรู้สึกนะคะที่มันเคยใกล้ชิดกันแบบแต่ก่อนแบบนี้ก็ได้นะคะความมั่นคงมันยังอยู่ในความรักนะแต่เพียงแค่ว่าอารมณ์นะคะความรู้สึกในเรื่องของความหวือหวาอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะลดลงมานะคะ ในช่วงเวลานี้นะที่แบบเราไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกันเท่าไหร่แต่ความรักมันยังอยู่ในนั้น The Star เข้ามาเห็นไหมความรักระหว่างคุณกับเขายังอยู่อย่างนั้นยังอยู่ในนั้นนะคะ ยังมีความหวังร่วมกันนะคะยังดำเนินความสัมพันธ์นะคะไปในรูปแบบแผนที่คุณสองคนได้ตั้งใจกันเอาไว้ด้วยนะและนี่คือโหมดโดยรวมนะคะของธาตุดินนะช่วงนี้คุณจะมีปัญหากับคนรักเอาจริงมีปัญหาเรื่องความนอยความหึงหวงนะหรือว่าคนรักช่วงนี้เขาอาจจะเป็นคนที่หวาดระแวงนะเท่าที่ดูหวาดระแวงนะคะกลัวนะกลัวคุณนะคะจะไม่สามารถควบคุมนะสติอารมณ์ในความรู้สึกได้เขากลัวค่ะว่าคุณนั้นนะคะจะไปชอบคนอื่นนะคะในสังคมที่คุณยืนอยู่อ่ะมันก็เป็นธรรมดานะที่เขาจะมีความกลัวบ้างอะไรบ้างนะคะบางทีอ่ะธาตุดินคุณก็น้อยคนรักเหมือนกันนะว่าคบกันมาตั้งนานคุยกันมาตั้งนานแล้วยังไม่ไว้ใจกันอีกหรอคุณอาจจะรู้สึกแบบนี้นะคะ แต่กวางมองว่าไม่ว่าคุณจะรู้สึกน้อยอารมณ์น้อยต่างฝ่ายต่างน้อยยังไงจงรู้ไว้เถอะว่าไอ้ความน้อยตัวนี้แหละเป็นความรู้สึกที่บ่งบอกได้ว่าคุณกับเขาแคร์กันและกันมากขนาดไหนเนี่ยมองแบบนี้ค่ะโอเคนะทีนี้นะคะสิ่งที่กวางจะเปิดต่อไปนะสำหรับคนธาตุดินนะคะ มีแนวโน้มไหมที่จะมีคนพยายามเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์มีแนวโน้มนะแต่ธาตุดินนะคะคุณจะไม่ฉวยโอกาสตรงนั้นนะคะเพราะว่าถ้าคุณยืนยันนะที่จะรักใครแล้วคุณก็จะรักอยู่แบบนั้นนะเวลาที่ธาตุดินนะคุณเจอใครจริงๆนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณรักเขาจริงๆอ่ะคุณก็จะรักเขานะคะแล้วก็ทำการกระทำออกมาในรูปแบบที่คุณคิดว่ามันดีที่สุดนะเพื่อที่จะให้เขามั่นใจในตัวเราอ่ะเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นคนโสดอ่ะคนโสดเป็นไงคนโสดนะคะเปิดโอกาสแต่ไม่ยอมเปิดใจอ่ะคนโสดก็จะแบบเรื่อยๆช่วงนี้ดูชิลๆนะดูเหมือนมีเป้าหมายในเรื่องของอนาคตมากกว่านะคนโสดอ่ะนะคุณก็ไม่ได้ปิดกั้นนะคะไม่ให้ใครเข้ามานะเพียงแค่ว่าคุณยังไม่เกิดอารมณ์ความรู้สึกที่จะ in love อะไรในช่วงนี้กับใครสักเท่าไหร่นะธาตุดินนะคะเพราะคุณอาจจะมองเห็นว่าความมั่นคงสำคัญกว่านะคุณรู้สึกว่าถ้าคุณนั้นนะคะมีอนาคตที่ดีกว่านี้นะคะในเรื่องความรักของคุณคุณก็มองว่ามันก็ยังเป็นอนาคตอันยาวไกลที่คุณมีโอกาสได้เลือกอะช่วงนี้ก็จะมีคนเข้ามาเรื่อยๆแต่คนธาตุดินคุณไม่ค่อยมี passion อะไรกับเขาหรอกนะคุณก็จะเฉยชาเมินเฉยนะคะวางตัววางฟอร์มของคุณไปธาตุดินนะเวลาที่ชอบใครนะเขาก็จะแสดงออกมาตรงๆตามความรู้สึกของเขาธาตุดินนี่ไม่มี fake นะรู้สึกยังไงก็แสดงออกอย่างนั้นแต่ถ้าธาตุดินนะคะ ไม่มี passion อะไรกับใครนะคุณก็จะเฉยชาคุณก็แสดงความรู้สึกในรูปแบบที่ไม่ได้ตอบโต้นะคะหรือแสดงความรู้สึกที่พิเศษอะไรกับใครไปอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะธาตุดินถ้าไม่รู้สึกกับใครเขาก็จะเฉยชาไปเลยแต่ถ้าเขาชอบเนี่ยหรือเขารักจริงๆเนี่ยคนธาตุดินเนี่ยเขาจะแสดงอาการอย่างมากเลยนะอาการคลั่งรักในตัวธาตุดินมีนะอย่าว่าธาตุดินคลั่งรักไม่เป็นนะเขาคลั่งรักเป็นแต่คนคนนั้นต้องเป็นคนที่เขารักจริงๆอะค่ะ โอเคนะอ่ะมาขยายไพ่กันนะสำหรับคนธาตุดินนะคะอ่ะสิ่งที่กวางจะขยายให้กับคุณนะคะช่วงนี้เอามาดู4ดาบภาวะปัญหาสภาวะนะที่เราต้องใช้สตินะคะมากในช่วงนี้ในเรื่องของความรักทั้งคนคุยทั้งคนรักนะคะที่มีอารมณ์น้อยใส่คุณนะตอนนี้ธาตุดินรู้สึกแบบฉันก็น้อยเป็นเหมือนกันนะเราก็น้อยเป็นเหมือนกันนะอย่าว่าแต่เขาน้อยเลยนะคะคุณก็น้อยเหมือนกันที่บางครั้งอะนะเขาไม่ไว้ใจเราอะทำไมเป็นแบบนั้นจ๊ะขอไพ่ขยาย4ดาบให้ธาตุดินค่ะ มีไพ่2ดาบเข้ามาด้วยนะคะ ขออีกใบหนึ่งน้อยใจจ้ะ แล้วก็มีไพ่ราชาถ้วยเข้ามาคุณอยากบอกเขาว่าคุณรักเขามากขนาดนี้รักเขามากมานานขนาดนี้แล้วยายเล่าเขาถึงไม่ไว้ใจคุณ คุณอยากสื่อสารกับเขาคุณอยากบอกกับเขาว่าไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าถึงแม้ตัวคุณจะห่างไกลจากเขานะคะอย่างไรนะคุณก็ยังหนักแน่นมั่นคงกับเขานะคะไม่เปลี่ยนแปลงนะบางทีคุณก็มีอารมณ์น้อยบางทีคุณก็ไม่อยากจะง้อเขาหรอกนะธาตุดินบางคนนะคะเจอคนคุยคนรักงอนนะบางทีคุณไม่ได้มีเวลามากมายขนาดนั้นนะที่จะไปง้อเขานะหรือจะทำทุกอย่างให้เขาถูกใจไปซะทุกเรื่องนะคุณก็เลยพิจารณาโดยการใช้ความนิ่งเงียบดูบ้างสิดูสินะบางทีคุณก็ปล่อยวางนะคะอยากปล่อยนะให้ ช่วงนี้นะให้เขาดราม่าไปก่อนเนี้ยนะส่วนตัวคุณธาตุดินคุณจะเป็นฝ่ายนิ่งซะมากกว่านะคุณนิ่งนะไม่ใช่ว่าคุณไม่อยากจะง้อเขาหรือไม่อยากทำอะไรเลยนะแต่เพียงแค่ว่าการนิ่งของคุณคุณก็อยากจะบอกให้เขารับรู้บ้างนะคะว่าทำไมอะที่ผ่านมาคุณรักเขามากมายขนาดนี้ทำไมถึงไม่สามารถไว้ใจคุณได้เลย มันจะเป็นอาการเนี้ยคุณก็นอยเป็นค่ะธาตุดิน นะ โอเคค่ะอ่ะทีนี้มาดู5ถ้วยอ่ะ5ถ้วยมาบอกอะไร5ถ้วย ที่เขาไม่ไว้ใจคุณนะคะกวางมองว่าเขาไม่ไว้ใจในเรื่องสังคมที่คุณอยู่อะนะคุณเจอคนมากมายงานคุณต้องพบปะกับผู้คนมันก็มีบ้างที่เขาจะกลัวนะคะถ้าเรามองในทางที่ดีนะธาตุดินเราก็จะรู้สึกได้ว่าแสดงว่าเขาแคร์เรานะที่เขาแบบมีอารมณ์หึงหวงเราอะค่ะ5ถ้วยมาบอกอะไร มีไพ่ The Empress เข้ามานะคะเขารักคุณมากนะธาตุดินคนของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนคุณนะคะหรือว่าคนคุยตอนนี้เขาสนคุณแคร์คุณนะคะเขาอยากให้คุณนั้นน่ะนะคะมาดูแลเขาบ้างประมาณนี้ ตอนนี้เขาความรู้สึกกังวลเขามานะ10ไม้เท้าเข้ามาใช่ค่ะช่วงนี้เขาจะมีความกังวลหนักมากเลยเอาจริงธาตุดินเขากังวลเรื่องของคุณ ไม่ใช่แค่กังวลในเรื่องของความหึงหวงอย่างเดียวนะเขากังวลนะคะในเรื่องความเป็นอยู่ของคุณด้วย เขากำลังรู้สึกว่าคุณอยู่ทางนั้นน่ะนะคะไม่มีเขาดูแลนะคะเหมือนเดิมแล้วอะเหมือนที่เขาเคยทำอะนะบางทีเขากลัวว่านะคะคุณจะไม่สุขสบายเหมือนกับตอนที่มีเขาคอย take care แสดงว่าในเมนี้คุณสองคนต้องห่างกันนะ ในความสัมพันธ์น่ะค่อนข้างที่จะห่างกันชัดเจนมากนะถึงแม้ตัวจะห่างนะคะแต่หัวใจนะคะก็ยังอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนอยู่ข้างๆกันเสมอนะ ช่วงนี้เขาจะวิตกกังวลอารมณ์ความรู้สึกของเขามันจะมีทั้งความเป็นห่วงกลัวก็กลัว กลัวสิ่งแวดล้อมที่คุณยืนอยู่นะกลัวคุณเปลี่ยนไปอะไรประมาณนี้นะคะโอเคนะแต่ธาตุดินคุณก็เหมือนนิ่งๆเหมือนกันนะคุณก็แบบว่าไม่อยากง้อแล้วอะคุณอาจจะง้อบ่อยแล้วแล้วจนบางทีคุณรู้สึกเหนื่อยบางทีคุณรู้สึกว่าคุณตอนนี้คุณให้ความสำคัญกับงานก่อนแบบนี้ก็ได้เพราะเห็นว่า เรื่องงานนะคะความมั่นคงนะของคนธาตุดินคุณกำลังจะประสบความสำเร็จอะนะคะแล้วช่วงนี้อุปสรรคนะอะไรก็ไม่รู้มันประเดประดังเข้ามาคนรักก็ต้องเอาใจคือบางเวลาคุณไม่สามารถเอาเวลาทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะไปอธิบายให้เขาฟังได้ทุกเรื่องบางทีคุณก็อยากให้เขาว่ารู้ใจคุณบ้างว่าตอนนี้คุณรู้สึกยังไงคุณแค่อยากจะบอกเขาว่าคุณก็น้อยใจเป็นไม่ใช่แค่ว่าเขาน้อยใจเป็นเพียงฝ่ายเดียวฉะนั้นคนธาตุดินคุณกำลังรอให้เขาง้ออยู่มากกว่า คุณอาจจะง้อบ่อยแล้วคุณก็อยากให้เขาง้อบ้างประมาณนี้นะจ๊ะทีนี้นะคะขอ ไพ่ Judgment เข้ามาเขาเชื่อว่าคุณคือคู่แท้คู่รักของเขา ถึงแม้ช่วงนี้คุณจะมีปัญหากันนะแต่กวางมองว่าคุณสองคนสามารถปรับความเข้าใจกันได้อะมันเคยมีปัญหากันมานานแล้วค่ะนะที่ผ่านมานะคุณมีปัญหากันมาตลอดนะคุณสองคนก็ปรับความเข้าใจกันได้นะแต่ครั้งนี้นะคะรอบนี้มันก็อาจจะมีปัญหาเดิมๆอะนะที่คุณรู้สึกว่าเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน <laughs> ประมาณนี้ธาตุดินเดี๋ยวค่อยมาอธิบายให้ฟังทีหลังแต่ตอนนี้นะคุณอยากเอาเวลาเอาความรู้สึกของคุณน่ะนะคะไปลงที่กับงานไปลงที่กับอนาคตเพราะคุณรู้สึกว่าการที่มีเขานะคะเพื่อจะมาเป็นชีวิตคู่ของเราเนี่ยไอ้เรื่องงานเรื่องความมั่นคงตรงนี้มันมีส่วนนะคะที่จะนำพาชีวิตคู่เติบโตไปด้วยกันด้วยฉะนั้นช่วงนี้ธาตุดินจะโฟกัสเรื่องงาน สำหรับใครที่คุยกับธาตุดิน หรือมีแฟนธาตุดินดิวกับธาตุดินแล้วรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้แฟนนิ่งจังเลยนะคะอาจจะเป็นสาเหตุดังกล่าวที่กวางกล่าวไปทั้งหมดนะว่าทำไมเขาถึงนิ่ง บางทีเขาก็อยากจะดูคุณบ้างนะคะอยากจะรู้บ้างนะคะว่าคุณนั้นนะคะจะง้อเขาบ้างหรือเปล่าประมาณนี้นะมาดู judgment กัน มีไพ่อัศวินดาบนะคะ เอาแต่ใจนะช่วงนี้คนรักของคุณธาตุดินอัศวินดาบมาเลยช่วงนี้เอาแต่ใจ จะเป็นธาตุดินนะที่คุณน่ะรู้สึกว่าคุณใจเย็นสุดๆแล้วนะ แล้วก็มีไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามานะคะกวางมองว่าคนรักของคุณช่วงนี้ไบโพล่านะคนธาตุดินเดี๋ยวอารมณ์ดีเดี๋ยวอารมณ์ร้ายบางครั้งก็ดีบางครั้งก็อารมณ์แบบไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะที่เปิดออกมานั่นก็คือสิ่งที่เขาทำไปทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะมีดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะนั่นก็คือเพราะว่าเขารักคุณไงคะหนึ่งถ้วยก็เข้ามาเห็นปะ เห็นไหมบางทีเขาก็ดีดีหนึ่งถ้วยบางทีเขาก็แบบดูเหมือนใจร้อนเจ้าอารมณ์เกินไปเพราะว่าอัศวินดาบมันเข้ามาเนาะ สุดท้ายแล้วอ่ะจะเป็นฝ่ายเขานะเห็นว่าเขานะคะจะกลับมาง้อคุณนะธาตุดิน เขาอาจจะไปทบทวนนะคะไปพิจารณานะตัวของเขาเองบางทีการที่คุณไม่ตามใจคนรักมากเกินไปไม่ตามใจเขามากเกินไปนะมันเป็นสิ่งที่ดีนะที่จะทำให้เขานั้นได้ทบทวนตัวของเขาเองด้วยเหมือนกันนะธาตุดินนะคะคุณเวลาบทที่คุณจะตามใจคนรักคุณก็ตามใจนะแต่ถ้าบทไหนที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยมันมากไปนะเราไม่ตามใจนะเราไม่ง้อนะแต่คือปล่อยให้เขานะคะไปคิดทบทวนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะกลับมาค่ะธาตุดินโอเคนะคะโอเค8ถ้วยเข้ามาเนี่ยคุณรู้สึกว่าความห่างไกลนะทำให้เราไม่สามารถเติมเต็มความรู้สึกไอ้ช่องว่างตรงเนี้ยที่มันขาดหายไปได้อะ นะคะแต่โดยรวมทั้งหมดนะคะมันก็เป็นความรักนะมาดู8ถ้วยกันค่ะ คุณก็อยากทำอะไรได้มากกว่านี้นะธาตุดินอยากดูแลเขาได้มากกว่านี้แหละ นะคะอยากจะใกล้ชิดกับเขาได้มากกว่านี้นะคะ8ถ้วยคืออะไรคะ มีไพ่สี่เหรียญเข้ามานะคะ แล้วก็มีไพ่ The High Priestess เข้ามามันมีความคิดถึงความหวงแหนอยู่ในนั้นนะแล้วก็มีความรู้สึกว่าความห่างไกลมันทำให้เราทรมานอะ มันจะเป็นลักษณะนี้สี่เหรียญก็เข้ามานะคะ The High Priestess เข้ามาจริงๆอะคุณก็หึงหวงเขานั่นแหละธาตุดินแต่เพียงว่าตัวคุณจะไม่ค่อยแสดงอาการนะคะหึงหวงออกมาเท่าไหร่นะพอคุณจะแสดงนะความหึงหวงออกมากลับกลายเป็นว่าตัวเขาอะนะคะหึงหวงคุณออกมาซะแบบแทบจะสวมร่างคุณเลยโดยที่คุณแบบเอ้าคือตัวคุณก็หึงเขานั่นแหละนะแต่คุณรู้สึกว่าเขาอะจะมีอาการหึงหวงมากกว่าคุณธาตุดินจะเป็นคนที่หึงหวงแฟนแบบมีสติ แบบกับคนคุยถ้าคุณรู้สึกหึงหวงกับคนคุยนะคุณก็หึงหวงแบบมีสตินะแต่ฝ่ายตรงข้ามนะคะเขาจะหึงหวงคุณแบบบางทีเขาสติแตกอะค่ะประมาณนั้นนะโอเคนะคนธาตุดิน จบไปแล้วนะคะสำหรับสถานการณ์ทีนี้เดี๋ยวกวางจะมาเปิดความรู้สึกกันบ้างสิ กวางอยากรู้ค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคะตอนนี้นะทั้งคนคุยนะคะแล้วก็มีคู่ด้วย เขารู้สึกยังไงกับคุณคะธาตุดิน มีไพ่8เหรียญเข้ามานะคะเขาก็ยังรู้สึกมั่นคงในรัก แล้วก็อยากจะเติบโตไปกับคุณอ่ะเขาก็ยังเชื่อมั่นในตัวคุณอยู่นั่นแหละนะคะก็ยังมีความเชื่อมั่นในตัวคุณนะคะว่าคุณนั้นนะคะจะกลับมานะคะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปแต่กวางมองว่าความสัมพันธ์ของคุณมันเติบโตขึ้นนะเขารู้ค่ะว่าช่วงนี้คุณกำลังทำอะไรคุณกำลังเหนื่อยคุณกำลังขยันทำงานนะคะเขารู้ค่ะว่าตอนนี้คุณกำลังเหนื่อยเพื่อเขาอยู่นะ8เหรียญ ไปต่อสิ แล้วก็มีไพ่อะไรราชาดาบเข้ามาจริงๆเขาก็รู้อยู่นั่นแหละว่ายังไงคุณก็รักเขาเพียงคนเดียวแต่บางทีความหึงหวงมันมาด้วยแบบไม่มีเหตุผลนะเขาก็ไม่สามารถควบคุมได้เหมือนกันเขารู้นะเนี่ยเขารู้นะว่ายังไงคุณก็รักเขาเพียงคนเดียวแต่บางครั้งอะค่ะบางทีเขาแสดงอาการหึงหวงที่มันมากเกินไปบางทีเขาไม่ได้คิดนะเขาไม่ได้คิดว่าคุณจะรู้สึกยังไงนะมันเป็นอารมณ์ช่วงอารมณ์หนึ่งที่เขาสื่อสารออกมาว่าเขาไม่พอใจอะนะที่จะต้องห่างกันแบบนี้ไปต่อสิ มีไพ่สองถ้วยเข้ามานะคะเขารักคุณคุณรักเขา แล้วเขาก็รู้สึก นะคะดูอะไรหลายๆอย่างที่คุณพิสูจน์เพื่อเขาอะนะเขารู้แล้วค่ะว่าคุณนั้นรักเขาแค่ไหนแล้วเขาก็รักคุณมากเหมือนกันนะเหมือนคุณสองคนใช้เวลากันมานานนะคะไม่ว่าจะเป็นการคุยกันนะคะหรือว่าคบกันเป็นแฟนเหมือนกับว่าถึงเวลาแล้วอะที่แบบเราควรที่จะวางแผนนะคะในเรื่องของการแต่งงานเนี้ยหรือว่าการสร้างครอบครัวหรือการที่เราสองคนจะทำอะไรร่วมกันเขาก็ยังมีเป้าหมายแบบนั้นกับคุณอยู่นะธาตุดิน ไปต่อสิ มีไพ่ The Sun เข้ามาเขารอคอยวันนั้นอะรอคอยวันที่มันจะชัดเจนได้มากกว่านี้ตอนนี้มันก็ชัดเจนแล้วนะธาตุดินเอาจริงตอนนี้มันก็ชัดเจนแล้วค่ะแต่คือมันจะมีอะไรที่ชัดเจนได้มากกว่านี้เขารอวันนั้นค่ะ วันที่คำมั่นสัญญานะคะวันที่การกระทำนะคะมันส่งผล มันเป็นแสงตะวันเนาะมีไพ่10ดาบเข้ามาด้วยอะโอเคนะมีไพ่ The Sun แล้วก็ทีนี้มีไพ่10ดาบเข้ามาแต่เพียงแค่ว่าสถานการณ์ตอนนี้นะคะมันดูนิ่ง มันก็เลยทำให้เขากลัวนะเขาจะมี2เฟส2อารมณ์แบบอาการไบโพล่าอย่างที่กวางบอกไปนะคะเขาดูนะคะว่าสถานการณ์ที่เรายืนอยู่แทนที่ความสัมพันธ์เรานะคะมันจะ ถึงเวลาแล้วที่เราควรจะได้อยู่ด้วยกันแต่มันยังไม่ได้อยู่อย่างเงี้ยเขาก็ดูว่ามันช้าเกินไปมันนิ่งเกินไปหรือเปล่านะแต่กวางมองว่าถึงมันจะช้าแต่มันก็มั่นคงนะเห็น8เหรียญปะเห็นไพ่ราชาดาบไหมเห็นไหมจริงจังมั่นคงหนักแน่นนะคะรักคุณนะคะ The Sun เข้ามานะเขาอยากมองเห็นอนาคตที่ มันเป็นตอนจบบริบูรณ์แบบสวยงามอ่ะเหมือนพระเอกนางเอกรักกันเงี้ยแต่ทีเนี้ยมันมี10ดาบเข้ามาด้วยแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้เขามองว่ามันยังนิ่งอยู่ โอเคนะคะ10ดาบอาจจะหมายถึงสถานการณ์มันไม่เข้าข้างอ่ะช่วงนี้มันทำอะไรไม่ได้อ่ะนะคะบางทีคุณสองคนไม่ได้มีปัญหาอะไรกันหรือว่าทะเลาะกันแบบโลกแตกหรอกนะแต่คือแบบสถานการณ์ความเงียบงันในสถานการณ์ที่จะได้มาเจอกันนะมันทำให้เขารู้สึกกลัวๆค่ะประมาณนี้เขามองว่าทุกเวลาทุกนาทีมันมีค่าไงเขาไม่อยากปล่อยให้เวลามันนานไปมากกว่านี้หรือว่าสถานการณ์มันนิ่งขนาดนี้มันก็ต้องมีกันบ้างที่เขาจะหงุดหงิดอารมณ์ดราม่าใส่คุณนะช่วงนี้ธาตุดินโอเคค่ะทีนี้มาดูซิว่าธาตุดินคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะเนี่ย ธาตุดินคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะขอ5ใบ มีไพ่ The Strength เข้ามานะคะช่วงนี้เขาหงุดหงิดจังเลย ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขานะเขารู้สึกเอาแต่ใจมากเลยนะคุณรู้สึกว่าบางทีนะคะเขาเหมือนอยากให้คุณนะคะทำตามในแบบที่เขาถูกใจอยู่ฝ่ายเดียวอะแล้วบางทีคุณก็ไม่อยากอธิบายอะไรให้เขาฟังมากมายด้วย ธาตุดิน The Strength เข้ามาเอาไปต่อสิ แล้วก็มีไพ่6เหรียญเข้ามาคุณก็ยังรู้สึก ยังไงอะก็ต้องตามใจเขาเหมือนเดิมหรือเปล่า6เหรียญเข้ามาประมาณว่า <laughs> บางทีนะเวลาที่เขาต้องการอะไรอ่ะเหมือนธาตุดินคุณต้องพยายามเป็นผู้เข้าใจเขาพยายามเป็นผู้ให้เขาเสมอมาหรือเปล่าธาตุดินที่ผ่านมานะและตอนนี้มันก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะคะ ประมาณนี้ แต่ตอนนี้ธาตุดินคุณรู้สึกว่า คุณจะสอนเด็กน้อยคนนี้บ้างประมาณนี้ก็ได้มีไพ่ราชินีเหรียญเข้ามาตอนนี้จะเป็นตัวคุณบ้างแล้วนะคะที่จะพิสูจน์นะคะให้เขาพิสูจน์นะคะรักแท้เพื่อคุณเพราะว่าที่ผ่านมานะคุณพิสูจน์นะคะให้เขาไปหมดแล้วคุณจะดูซิว่าถ้าคุณนิ่งบ้างเนี่ยเขาจะยังไงกับคุณนะคุณรักเขาเสมอคุณเห็นเขานั้นมีคุณค่าในหัวใจคุณเสมอนะธาตุดิน ราชินีเหรียญเข้ามาเนี่ย แล้วก็มีไพ่2ไม้เท้าเข้ามาคุณจะดูการติดต่อสื่อสารของเขาค่ะ โอเคนะ แล้วก็มีไพ่ The Fool เข้ามานะคะคุณจะรอแบบชิวๆรอให้เขานั้นนะคะกลับมาง้อคุณเองโดยที่ธาตุดินนะคะคุณช่วงนี้คุณจะนิ่งเงียบไม่ง้อประมาณนี้แล้วก็ไม่ตามใจเขาด้วยนะอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอะดัดนิสัยคนรักอย่างนี้หรอ แต่ในความรู้สึกของคุณยังไงคุณก็รักเขาอยู่ดีอะเข้าใจไหมคุณรักเขาอยู่ดีคุณรักเขาเสมอนะคะคุณก็อยากที่จะพัฒนาไปกับเขาถึงแม้ว่าจะง้อหรือไม่ง้อนะความสัมพันธ์นี้มันก็ยังดำเนินนะคะต่อไปของมันในแบบอัตโนมัติ ต่อให้คุณไม่ง้อหรือเขาไม่ง้อเดี๋ยวมันจะมีเหตุปัจจัยสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เรากลับมาคุยกันเองนั่นแหละหรืออาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะช่วงนี้ที่อาจจะทนความนิ่งของใครไม่ไหวแล้วมักจะติดต่อมาเองเสมอไม่คุณก็เขานั่นแหละแต่เพียงแค่ว่าช่วงนี้นะคะธาตุดินคุณจะพยายามนิ่งไม่ตามใจไม่อธิบายอะไรใดๆทั้งนั้นเพื่อที่คุณนั้นนะคะจะสอนบทเรียนกับเขาบ้างว่าอย่าเอาแต่ใจแบบนี้นะเพราะว่าคุณก็น้อยใจเป็นเหมือนกันไม่ใช่แค่ว่าเขานั้นนะคะน้อยใจเป็นอยู่ฝ่ายเดียวนี่คือโจทย์นะที่ธาตุดินคุณจะตีกลับเขาไปนะคะให้เขานั้นนะคะทำอะไรสักอย่างเพื่อคุณบ้างอ่ะเพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้เพราะว่าที่ผ่านมานะธาตุดินคุณรักษาความสัมพันธ์ประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไว้เสมอนะคะ อ่ะ energy ธาตุดินโอเคค่ะกวางขอบทสรุป3ใบให้คุณนะคะมีไพ่4ไม้เท้าไพ่แต่งงานขึ้นมาแล้วเนอะ ธาตุดินนะคะมีการวางแผนในเรื่องของการแต่งงานแล้วหรือเปล่านะ4ไม้เท้านะคะ4ไม้เท้า มีไพ่ Justice เข้ามานะคะในเรื่องของการจดทะเบียนสมรสการแต่งงานการแน่ใจในชีวิตคู่ The Star กวางมองว่านะคะคนธาตุดินนะการตามหารักแท้ของคุณนะคะในเมนนี้นะคะอาจจะสำเร็จในคนที่มีคู่แล้วนะหรือว่าคนที่กำลังคุยๆนะคะก็อาจจะมีการเติบโตนะคะความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งอะสำหรับใครที่เป็นแฟนกันแล้วนะคะคบกันมานานแล้วนะคะกวางมองว่าถึงเวลาแล้วล่ะที่คุณจะได้แต่งงานกันนะเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ย เห็นไหมเพราะว่าถึงแม้จะมีเสียงคนรอบข้างมาทัดทานในความสัมพันธ์นะแต่คุณสองคนก็ยังหนักแน่นแล้วก็มองเป้าหมายไปในทิศทางเดียวกันเห็นปะก็ยังยืนยันนะคะที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอยู่ดีนะคะโอเคนะ โอเคค่ะจบก่อนสำหรับธาตุดินนะขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะเราเจอกันใหม่นะคะใน EP ต่อไปนะสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย